สวัสดีค่ะติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำที่ 7 กุมภาพันธ์ 2560 นะคะ SET Index Futures S50 S17 นะคะเมื่อวานก็ ปิดปรับตัวขึ้นได้ต่อนะคะจากเมื่อวันศุกร์นะคะก็ แถวๆระดับ 994 จุดนะคะทั้งนี้เองเนี่ยได้แรงหนุนจากการเข้าเก็งกำไรในหุ้นขนาดใหญ่นะคะทั้งกลุ่ม ธนาคารพาณิชย์เองกลุ่มพลังงานนะคะ ก็วันนี้เองเนี่ยคิดว่าอาจจะต้องระวังในเรื่องของการย่อตัวกลับลงมาเหมือนกันนะคะเนื่องจากว่าตลาดภูมิภาค ในช่วงเช้านะคะก็เปิดปรับตัวอิงในทางลบนะคะหลังจากที่ ในเรื่องของแรงหนุนที่จะเข้ามาผลักดันตลาดเนี่ยก็ยังไม่ได้มีอะไรใหม่นักลงทุนยังจับตาในเรื่องของความคืบหน้านโยบายทางด้านเศรษฐกิจของนายโดนัลด์ทรัมป์กันต่อนะคะแล้วก็ยังมีความวิตกในเรื่องของความขัดแย้งทางการเมืองแล้วก็ผลกระทบต่อทิศทางของเศรษฐกิจโลกนะคะจากนโยบายของนายโดนัลด์ทรัมป์อยู่นะคะนอกจากนี้เองในเรื่องของการเลือกตั้งในยุโรปที่จะมีขึ้นในหลายประเทศปีนี้เองเนี่ยก็เป็นแรงกดดันที่ทำให้ตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐและยุโรปปิดปรับตัวลดลงเมื่อคืนนี้นะคะ ส่วนราคาน้ำมันในตลาดโลกเองเนี่ยค่อนข้างผันผวนนะคะ ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกเนี่ยปรับตัวลดลงอีกครั้งเมื่อคืนนี้มีแรงกดดันจากความกังวลในด้านของอุปทานที่ยังอยู่ในระดับสูงในฝั่งสหรัฐนะคะก็บดบังในเรื่องของความขัดแย้งในตะวันออกกลาง แล้วก็อาจจะทำให้หุ้นกลุ่มพลังงานในบ้านเราไม่ได้คึกคักเหมือนเช่นเมื่อวานนี้นะคะ ส่วนถ้ามาดูในเรื่องของแรงซื้อของนักลงทุนต่างชาตินะคะแม้ว่าจะกลับเข้ามา เมื่อวานนี้นะคะในส่วนของตลาดหุ้น SET Index Futures แล้วก็ในส่วนตลาดตราสารหนี้เนี่ยมีเข้ามาหนาแน่นมากกว่า 13,000 ล้านบาทนะคะ โดยในฝั่งของฟิวเจอร์เนี่ยก็เป็นการกลับมาซื้อประมาณ 1,000 สัญญานะคะในรอบ 8 วันทำการจากที่ขายออกมาต่อเนื่องในช่วงก่อนหน้านี้แต่ก็ยังไม่น่าไว้ใจนะคะในเรื่องของการกลับเข้าซื้อของนักลงทุนต่างชาติยังคงต้องจับตาความต่อเนื่องของแรงซื้อว่าจะมีมากน้อยแค่ไหนสำหรับในรอบนี้นะคะท่ามกลางความผันผวนจากปัจจัยภายนอกแม้ว่าในช่วงนี้เองอาจจะยังเห็นแรงกำไรในหุ้นขนาดใหญ่นะคะเป็นตัวที่ผลักดันตลาดอยู่ก็ตาม แต่เรามองว่าวันนี้ยังมีโอกาสที่จะเห็นการย่อตัวกลับลงมาของ S50 S17 ต่ำกว่าระดับ 990 จุดนะคะรับถัดไปก็ 986 จุดยังมองไม่น่าจะขึ้นไปถึงระดับ 1,000 จุดแล้วก็ทะลุขึ้นไปยืนได้นะคะดังนั้นเนี่ยกลยุทธ์การลงทุนจึงแนะนำว่าหลังจากที่เปิดสถานะ short S50 S17 ไปเมื่อวานที่ระดับ 994 จุดนะคะให้เราประเมินไปในช่วงที่ย่อตัวกลับลงมา 986 989 นะคะแต่ถ้าหากว่าดีดกลับขึ้นไปเหนือระดับ 99 จุดก็ให้ปิดสถานะตัดขาดทุนออกไปนะคะส่วน Single Stock Future นะคะสถานะ short CPF S17 ที่เปิด 128.48 บาทนะคะ เรามองว่ายังให้รอทำกำไรที่ระดับ 27 บาทได้นะคะแต่ขาดทุนเหนือระดับ 29 บาท ส่วนราคาทองคำนะคะเราก็ มองว่า ราคาทองคำมีการพุ่งขึ้นทำนิวไฮในรอบ 3 เดือนนะคะที่ระดับ 1,235 เหรียญต่อออนซ์นะคะก็น่าระวังในส่วนของแรงขายทำกำไรเมื่อขึ้นทดสอบแนวต้านสำคัญบริเวณดังกล่าวนะคะแต่ ด้วย ดอลลาร์สหรัฐที่อ่อนค่าในช่วงนี้นะคะแรงซื้อที่กลับเข้ามาของกองทุน ETF ทองคำรายใหญ่อย่าง SPDR แล้วก็ความกังวลต่อผลกระทบจากนโยบายของนายโดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ยก็ยังหนุนให้ราคาทองคำเนี่ยยังอยู่ในแนวโน้มของการปรับขึ้นนะคะในระยะสั้น อย่างไรก็ตามเนี่ยการเข้าเปิดลองให้เราจังหวะที่ย่อตัวกลับลงมาก่อนนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ